สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาที่วัดโพเฉลิมรักษ์ตำบลดอนเกาะกาอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ เดี๋ยวเราจะไปขอพรกับหลวงพ่อแจ๋กันนะคะ
ครับสำหรับวันนี้พวกเราก็มีโอกาสเดินทางมาที่วัดโพเฉลิมรักษ์นะครับอำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรา ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณหน้าวัดนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเข้าไปในวัดกันนะครับ ไปไหว้ขอพรกับหลวงพ่อแจ๋นะครับติดตามกันให้จบคลิปนะครับ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าท้าวเวสสุวรรณก่อนนะครับเดี๋ยวรออีกสักครู่นะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมและเพื่อนๆไปน้อมสักการะบูชาขอพรหลวงพ่อแจ๋ที่อยู่ในมณฑปนะครับ สำหรับท้าวเวสสุวรรณนี้นะครับก็มีอยู่2ตนด้วยกันอยู่ที่บริเวณลานหน้าวัด แต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมา จุดประทัดแก้บนบ้างบางคนมาบนบานศาลเก่านะครับแล้วก็สำเร็จแล้วก็มาแก้บนกัน
ค่ะ ได้ข่าวว่าคนมีโชคมีลาภถูกหวย
ครับเพราะว่าท้าวเวสสุวรรณนี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่นานนี้นะครับแต่ความศักดิ์สิทธิ์นี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับก็มีพี่น้องประชาชนมาเล่าให้ฟังว่า หลังจากการบนบานศาลกล่าวนะครับแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องไม่นานเลยนะครับก็สำเร็จกันนะครับบางคนก็มาจุดประทัดแก้บนบางคนก็นำ พวงมาลัยดอกไม้ดอกกุหลาบน้ำหวานน้ำแดงอะไรต่างๆมาแก้บนกันมากมายนะครับ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ สาระดีๆมีประโยชน์อยู่ในคลิปนี้เดี๋ยวอาจารย์หญิงก็จะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาไหว้ขอพรกับท้าวเวสสุวรรณนะครับตอนนี้เรามาปักหลักอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะเข้าไปที่มณฑปหลวงพ่อแจ๋นะครับ แล้วก็จะพาท่านไปไหว้หลวงพ่อโสธรเป็นการขอพรกันนะครับแล้วก็เยี่ยมชมบริเวณสถานที่ เดี๋ยววันนี้อาจารย์หญิงจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมไป ดูต้นโพอายุ100 กว่าปีนะครับหรือว่าหลายร้อยปีแล้วก็ว่าได้เลยนะครับอยู่มานานมากเลยนะครับกับวัดโพนี้นะครับเป็นต้นโพที่สวยงามที่สุดเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวติดตามชมกันนะครับ
ก็โดยเฉพาะหลวงพ่อแจ๋นี่เป็นพระเกจิชื่อดังเนาะ
ครับเพราะว่าหลวงพ่อแจ๋นี้อดีตเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของวัดโพเฉลิมรักษ์นะครับ
ค่ะมีลูกศิษย์อย่างมากมาย
แล้วก็ท่านมีเมตตามหานิยมนะครับเก่งทางด้านวิทยาคมเป็นอย่างมากเลยครับวิชาอาคมแก่กล้านะครับในยุคนั้น
ค่ะ
ใครๆก็รู้จักนะครับมีบรรดาลูกศิษย์ลูกหาอย่างมากมายเลยนะครับ พูดถึงเรื่องลูกศิษย์เดี๋ยวเรามาเล่าตรงนี้กันหน่อยนะครับ ทุกวันนี้นะครับลูกศิษย์ของหลวงพ่อแจ๋เท่าที่เราทราบนะครับ ยังมีอีก2องค์นะครับเป็นพระนะครับ
สองรูป
2รูปนะครับเรียกรูปถ้าเรียกรูปนี่คือพระสงฆ์นะครับถ้าเรียกองค์นี้ก็เรียกว่า
ค่ะ
พระเครื่องแขวนคอขอโทษทีครับท่านผู้ชม อ่ะทีนี้เราจะมาเล่ากันต่อนะครับ สำหรับพระเกจิอาจารย์สองรูปนี้ยังมีชีวิตอยู่แต่อายุมากแล้วนะครับ อายุก็เข้าไปเกือบ90แล้วนะครับ
จ้ะ
และอีกรูปหนึ่งก็รู้สึกว่าจะ80กว่านะครับ ถ้าเราบอกไปนี่ท่านผู้ชมบางท่านอาจจะรู้จักนะครับบางท่านอาจจะยังไม่รู้จัก สำหรับลูกศิษย์ของหลวงพ่อแจ๋ที่ยังมีชีวิตอยู่ทุกวันนี้นะครับ ก็คือหลวงพ่อสมชายนะครับซึ่งเป็น เจ้าอาวาสของวัดโพธิ์อากาศอำเภอบางน้ำเปรี้ยวฉะเชิงเทรานะครับยังอยู่นะครับปัจจุบันนี้ยังอยู่ แล้วก็ทีนี้ก็นู่นเลยนะครับอำเภอบ้านสร้างจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ก็เรียกกันว่าหลวงพ่อทอกนะครับเพราะว่าเรียกกันมาแบบนี้เราก็เรียกตามกันไปแบบนี้นะครับ ยังมีชีวิตอยู่นะครับลูกศิษย์ของหลวงพ่อแจ๋นี่ยังมีชีวิตอยู่อีก2รูปนะครับในปัจจุบันนี้ แล้วก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับก็เก่งกาจเลยทีเดียวครับสำหรับท่านใดมีความสนใจก็ติดตามกันไปนะครับ วัดโพรงอากาศหลวงพ่อสมชายนะครับแล้วก็วัดบางทุจิก หลวงพ่อทอกหรือว่าอาจารย์ทอกนะครับแหมเรื่องตอกเส้นเรื่องรักษาคนนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ
จันทอก
เรื่องนี้เก่งมากนะครับท่านมีเมตตาจริงๆสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมอยู่ที่บริเวณด้านหน้ามณฑปแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในนะครับเพราะว่า หลวงพ่อแจ๋นี่มีความศักดิ์สิทธิ์มากทุกวันนี้มีคนเคารพกราบไหว้อย่างมากเลยนะครับเพราะว่าอดีตที่ผ่านมาท่านเป็นเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับ ครับตอนนี้อาจารย์หญิงก็พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้ามณฑป นี่ก็คือมณฑปของหลวงพ่อนะครับเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆและท่านผู้ชมเข้าไป น้อมสักการะบูชาขอพรกับหลวงพ่อแจ๋ ครับสำหรับช่วงนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าหลวงพ่อแจ๋เป็นที่เรียบร้อยอ่ะช่วงนี้เพื่อนๆครับเรามาตั้งจิตอธิษฐานขอพรกับหลวงพ่อกันเลยนะครับ ครับสำหรับช่วงนี้พวกเราก็ขอพรกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วันนี้ผมอาจารย์นัทก็ เหมือนเดิมนะครับก็ขอให้มีความสุขขอให้มีความเจริญนะครับมีความรุ่งเรืองในชีวิตอยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะครับแล้วเพื่อนๆและท่านผู้ชมนะครับ ขอกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับถ้ายังก็ขอกันไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับหลวงพ่อแจ๋นี้นะครับเมื่ออดีตที่ผ่านมานี่ก็ ทางด้านวิทยาคมนะครับ ทางเป่าเสกเลขมนต์แล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องการค้าการขายความเป็นอยู่ต่างๆทั้งหมดนี่หลวงพ่อนี่ยอดเยี่ยมเลยจริงๆนะครับ เท่าที่เราทราบมานะครับหลวงพ่อนี่ก็ได้มรณภาพลงเมื่อวันที่16นะครับ เดือนกรกฎาคมปีพ.ศ. 2516นะครับ ก็นานแล้วนะครับที่ท่านมรณภาพไปแต่ว่าชื่อเสียงและความศักดิ์สิทธิ์ของท่านนี้ยังคงเดิมนะครับ
50 ปีพอดี
หลวงพ่อแจ๋นี้ก็ ที่เราทราบมาก็คือ เดิมทีท่านเป็นคนที่ ใกล้ๆวัดต้นตาลนครเนื่องเขตฉะเชิงเทรานะครับ
ค่ะ
และหลังจากนั้นท่านก็ได้เข้าบรรพชาบวชเป็นพระมานะครับ
ค่ะ
จบจนกระทั่งมรณภาพเลยนะครับนี่ก็คือเท่าที่เรารู้มานะครับผิดถูกก็ต้องขออภัยด้วยนะครับบางทีพูดผิดบ้างถูกบ้างก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับ สำหรับวันนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆมากันหลายคนนะครับมาเยี่ยมเยียนสถานที่ของวัดมาไหว้พระมาขอพร สำหรับท่านที่มีความประสงค์ต้องการอยากมาทำบุญไหว้พระที่นี่ก็มาได้ทุกวันนะครับทำบุญถวายสังฆทานนะครับมาร่วมบุญกันนะครับทำบุญถวายค่าน้ำทำบุญถวายค่าไฟ ทำบุญใช้หนี้สงฆ์นะครับ เพราะว่าหลักๆรายการบุญจะมีกันอยู่ตรงนี้วันนี้พวกเราก็ขอเป็นสะพานบุญให้กับท่านผู้ชมและพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับติดตามกันมาก็ มาร่วมบุญกันนะครับแล้วท่านมีโอกาสมีเวลาเดินทางมาที่อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราก็เลยกันมาที่วัดโพธิ์เฉลิมรักษ์นี้นะครับ บริเวณสถานที่ของวัดนี้อยู่ติดถนนนะครับ สะดวกสบายเลยนะครับ ท่านมาถึงก็เลี้ยวรถเข้าวัดได้ทันทีเลยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาทำบุญร่วมกับทางวัดเสร็จแล้วก็ชมสถานที่ เป็นวัดเก่าวัดแก่ของ พระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับหลวงพ่อแจ๋นะครับ ตอนนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆมาน้อมสักการะบูชาขอพรหลวงพ่อแจ๋อยู่ในมณฑปนี้นะครับ เพราะว่าแต่ละวันแต่ละวันก็จะมีลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าพี่น้องประชาชนที่เดินทางผ่านมานะครับก็แวะเข้ามาในวัดมาไหว้พระมาทำบุญกันนะครับ นี่ก็คือบริเวณสถานที่มณฑปของหลวงพ่อนะครับก็เป็นหลังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับก็ไปตามอัตภาพ ของวัดตามชนบทนะครับสำหรับเพื่อนๆที่กำลังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้ จะอยู่แห่งหนตำบลไหนนะครับ ถ้าท่านมีความศรัทธาก็ขอเชิญมาได้ทุกวันนะครับนี่ก็คือพระสังฆจายนะครับ ตอนนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆเยี่ยมชมบริเวณสถานที่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นหลังกุฏิหรือว่าหลังมณฑปของหลวงพ่อนะครับตอนนี้เราก็มาอยู่บริเวณด้านหลังแล้วนะครับ นี่ก็คือสถานที่ที่เป็นบริเวณรอบๆนะครับ ติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เราก็จะให้เพื่อนๆดูต้นโพต้นนี้แหละนะครับ ตั้งแต่สมัยที่หลวงพ่ออยู่เลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณวิหารพระอีกที่นึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ เยี่ยมชมกันอยู่ที่บริเวณตรงนี้ก็เหลือเวลาอีกไม่นานแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะอำลาพาจากกันไปติดตามชมกันไปให้จบคลิปเลยนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาชมกันเพื่อเป็นพุทธบูชาไปด้วยกันนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังติดตามรับชมอยู่ตอนนี้ถ้าถูกใจแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆของเราต่อไปนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ
ช่อง Nasiri Temple ค่ะ
ครับก็ติดตามกันเข้าไปนะครับเพื่อเป็นการเผยแผ่วัดร่วมกันนะครับสร้างบุญทำกุศลกันไว้นะครับเวลาที่ยังมีเหลืออยู่สร้างความดีสร้างบุญสร้างกุศลเยอะๆนะครับ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณวิหารพระอีกแห่งหนึ่งนะครับของในบริเวณวัดแห่งนี้เราก็ติดตามชมกันไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้อาจารย์หญิงก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระแก้วมรกตแล้วนะครับ ตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันเลยก็ได้นะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาช่วงนี้เรามาขอพรไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับบริเวณด้านหลังก็มีหลวงพ่อพุทธชินราชนะครับประดิษฐานอยู่นะครับแล้วก็บริเวณด้านหลังในเข้าไปอีกนะครับก็ มีหลวงพ่อพุทธโสธรนะครับที่มีความศักดิ์สิทธิ์แต่ละวันก็จะมีพี่น้องประชาชนเดินทางมาน้อมสักการะบูชากราบไหว้ขอพรกันเป็นประจำประจำนะครับกับสถานที่ตรงนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีจริงๆนะครับสถานที่ของวัดที่นี่ก็มีพี่น้องประชาชนมา นั่งพูดนั่งคุยทำบุญสร้างกุศลเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มานั่งคุยกันนี่ต้นโพนะครับเรากลับมาอีกครั้งแล้วครับก็ให้เพื่อนๆดูชมต้นโพต้นนี้นะครับ เป็นต้นโพที่มีอายุมากเลยทีเดียวครับแล้วก็สวยงามมากจริงๆต้นโพต้นนี้เป็นพุ่มสวยจริงๆนะครับ ต้นโพนี้มีอาถรรพ์นะครับ ศักดิ์สิทธิ์มาก ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆมาอยู่ที่บริเวณหอระฆังนะครับเป็นหอระฆังที่เก่าแก่ที่สุดเลยนะครับแต่ก็ทางวัดยังอนุรักษ์และบำรุงซ่อมแซมทาสีอยู่นะครับก็ยังแลดูดีอยู่นะครับ ครับก็เยี่ยมชมกันไปเรื่อยๆตอนนี้เราก็พา ท่านผู้ชมนะครับมาเยี่ยมชมโบสถ์ นะครับโบสถ์นี้ตั้งแต่สมัยของหลวงพ่อแจ๋อยู่นะครับเป็นโบสถ์ที่สวยงามที่สุดเลยนะครับถึงแม้ว่าจะหลังไม่ใหญ่เท่าไหร่นักแต่ก็สวยงามแล้วก็มีพระพุทธรูปเป็นองค์พระประธานที่อยู่ในโบสถ์มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาด้านหลังโบสถ์นะครับอีกมุมหนึ่งนะครับ บริเวณขอบรั้วโบสถ์นี้ก็เป็นลักษณะรั้วสแตนเลสนะครับ ก็มีความงดงามอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นโบสถ์ค่อนข้างลักษณะคล้ายโบสถ์โบราณนะครับเก่าแก่มาก ติดตามกันไปเรื่อยๆวันนี้พวกเราก็พาเพื่อนๆนะครับมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่ของวัดเป็นพุทธบูชานะครับสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันในครั้งนี้นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับเราก็ตั้งใจเดินทางมาที่นี่กันโดยตรงเลยนะครับก็พาเพื่อนๆและท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมบริเวณสถานที่กัน ก็เหลือเวลาไม่นานแล้วนะครับเดี๋ยวอาจารย์หญิงก็จะอำลาพาจากไปนะครับ ตอนนี้ก็ติดตามชมกันให้จบเลยนะครับเดี๋ยวผมอาจารย์นัทผู้บรรยายก็จะอำลาพาจากไปนะครับ
ค่ะ ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขเฮงๆรวยๆนะคะ